นี่คือสะพานไม้ที่ยาวที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย โดยมีความยาวประมาณ สี่ร้อยสี่สิบห้า เมตร ซึ่งสะพานนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธา เป็นสะพานไม้ที่ใช้สัญจรไปมาระหว่างชาวไทยกับชาวมอญ
โอ้ยสวยมาก สวยมาก สวยที่สุด
ทริปนี้เราจะพาทุกคนออกเดินทางไปยังอำเภอสังขละบุรี ด้วยระยะทาง สามร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร โดยใช้เวลาในการเดินทางประมาณ หก ชั่วโมง สามสิบ นาที สวัสดีสังขละบุรีอย่างสวยครับ เราจะมาสัมผัสการใช้ชีวิตแบบวิถีชาวมอญ กับทริป สองวันหนึ่งคืนที่สังขละบุรี เมืองแห่งมนต์เสน่ห์ที่ใครมาแล้วก็ต้องตกหลุมรัก และที่นี่คือสะพานมอญ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี และไฮไลท์ของการที่ได้มาสังขละบุรีนะครับ นั่นคือการมาตักบาตรตอนเช้าในแบบฉบับของวิถีชาวมอญ และจะพาทุกคนมาดูวัดจมน้ำที่ในอดีตเคยเป็นที่จำวัดของหลวงพ่ออุตตมะ ตบท้ายด้วยการมากินหมูจุ่มพม่าที่เขาว่ากันว่าเป็นร้านเด็ดที่สุดของอำเภอสังขละบุรี แต่ก่อนจะไปชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ที่ช่องของพวกเราด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่านี่เป็นการโรดทริปมาเที่ยวอำเภอสังขละบุรีครั้งแรกของพวกเรา
ทางที่เราจะไปสะพานมอญนี่เป็นยังไงบ้างพ่อบ๊อบ
ก็ค่อนข้างคดเคี้ยวนะครับ นี่นะฮะ
โหก็โอเคก็ก็ถามว่าโอเค
มานี้เลย
โอเค คือโค้งโอเคอะ
ก็โค้งใช้ได้อยู่นะ
ใช้ได้อยู่นะคะเนี่ย โอ้โห
เพื่อนๆทะเลหมอกเต็มเลยครับข้างหน้า สวัสดีสังขละบุรีอย่างสวยครับ
อุ้ยเราเปิดประสบการณ์อีกแบบหนึ่งนะ เรานั่งรถเขาเรียกว่ารถอะไรนะ รถพ่วงใช่ไหมคะ พ่วงสามล้อเนาะอุ้ยไม่ใช่สามล้อนะเนี่ย
สามล้อครับ
สามล้อเหรอ โอเคพ่วงสามล้อ คนละสิบบาทนะคะ มากันเลยไป สนุกมากๆเลยค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศช่วงเย็นตรงสะพานมอญกันนะคะ จากที่พักสวนสมบูรณ์เนี่ยสักประมาณห้าร้อยเมตรได้ไหมคะพี่ ได้ใช่ไหมช่วงประมาณนี้เนาะห้าร้อยเมตร จ้ะ ก็ไม่ไกลมาก แต่ถ้าใครสามารถเดินได้ก็เดินได้นะคะ แต่ว่าของพวกเรามีเด็กเนาะแล้วน้องก็เหมือนขาเจ็บด้วยค่ะ ก็เลยแบบนั่งรถดีกว่าสะดวกสบายกว่า ใช่ อากาศก็จะแบบอากาศเย็นนิดนึงนะคะ โอเค โอ้ เย็นสบายนะลูกเนาะ ใช่
สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pop Net Story ครับ อี พี นี้นะฮะ ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวสะพานมอญอยู่ที่อำเภอสังขละบุรีนะครับ จังหวัด
การ
กาญจนบุรี
ฮะ กาญจนบุรีค่ะ
โอเค ถูกแล้ว และบรรยากาศข้างหลังแล้วครับ นี่ ตอนนี้เราถึงสะพานมอญเรียบร้อยแล้วครับ
โอ
เฮ้ย น้องก็น่ารักมากเลย
้ยประมาณนั้นเลย
น่ารักมากเลย
อุ้ยลองใส่ได้ด้วย
อ่ะเราไม่ได้ลองไม่ได้ลอง
อุ้ย เอาอันเล็กดีกว่าค่ะ อันนี้คืออันเล็กใช่ไหม เดี๋ยว
ให้น้องให้น้องลองด้วย
เขาทดลองไหมคะ เดี๋ยวแม่จะเรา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 ต้องทำยังไงบ้าง
ไม่ต้องจับไว้ค่ะ
ก็ฟังอย่างนี้เหรอ
จับไว้แบบนี้
เฮ้ยไม่ได้
และนี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ที่สะพานมอญนะครับทุกคน
อากาศเย็นมากๆเลยค่ะ แล้วก็อากาศดี บรรยากาศช่วงเย็นตอนนี้จะใกล้ๆประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็แบบว่ายังแบบยังเยอะกันอยู่นะคะ เพราะว่าเรามาวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ สะพานบรรยากาศช่วงเย็นก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เขาเรียกว่าที่นี่เขาเรียกว่าสะพาน
อุตมานุสรณ์
ใช่ สะพานอุตมานุสรณ์ของ
นี่ และนี่คือ แม่น้ำ ซองกาเลีย ซึ่งสะพานอุตมานุสรณ์หรือที่พวกเราเรียกกันนะครับ นั่นก็คือสะพานมอญเนี่ยครับถูกสร้างขึ้นมาโดยหลวงพ่ออุตตมะ เอาไว้สัญจรไปมาข้ามไปข้ามมาระหว่างชาวมอญและชาวไทยนะครับ ซึ่งตรงนี้ฮะจะเป็นแหล่งรวมบรรจบแม่น้ำสามสาย ก็จะมีแม่น้ำซองกาเลีย แม่น้ำบีคลี่ และแม่น้ำลันตี ซึ่งไหลมารวมบรรจบกันเรียกว่าสามประสบ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทานข้าวเย็นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรงถนนคนเดินของสังขละบุรีเนาะ ตรงสะพานมอญนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงตรงตลาดคนเดินตรง สังขละบุรีนะคะ ก็คือ ตอนนี้มันมีร้านขายอยู่ข้างในนะคะ ตอนนี้หิวข้าวมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในกันนะ ว่ามันมีอะไรกินกันบ้างเนาะ ไปค่ะ ดูของอร่อย ไปเลย ของกินเยอะมากๆค่ะ จะมีแบบว่าหลากหลายเลยของแบบว่าของพม่า มีก๋วยจงก๋วยจั๊บนครปฐมด้วยตรง ไม้หนึ่งค่ะ นี่นะคะ ได้มาแล้วเมี่ยงคำ
ให้คำเสียบไม้
ลองได้นะคะเปรี้ยวเค็มค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านหมูจุ่มพม่ากันนะคะ
อ่าน้ำ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าน้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มพม่าเนาะประมาณนั้นโอ้ยเดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหน
ให้เพื่อนๆดูก่อนเร็ว นี่
อ่ะชนชนชน
ชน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 
ชน โอเค
จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
อืมอร่อยอ่ะ
อืม คล้ายๆ พะโล้
แต่ว่า
หมูพะโล้แล้วก็หมูเขามีกลิ่นหอม
แต่เน้นว่าอร่อยกว่าพะโล้
อืมอร่อยกว่า
เพราะว่ามันกรึบๆแล้ว
ใช่
ได้ค่ะได้ค่ะแล้วมันจะเป็นเหมือนแบบว่า กรึบกรึบหอมหอมด้วยหอมหอมเครื่อง คล้ายๆพะโล้แหละแต่แบบว่ามันไม่เหมือนพะโล้อ่ะมันยังไงอ่ะมันมันคล้ายเฉยๆแต่แบบอร่อยอ่ะ
แล้วมัน อืม
เป่าด้วยค่ะ
อร่อยอ่ะทุกคน
อืมอร่อย อร่อยนะ
ที่สำคัญไม้ละหนึ่งบาทเท่านั้นครับ อืม เดี๋ยวเรามานับไม้กันนะครับว่าเรากินไปกี่ไม้ครับทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่
สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด
สี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ด
รวมทั้งหมด
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดไม้โหย
เยอะมาก
ถ้ามีร้อยไม้เราก็จะกินร้อยไม้เพราะว่า
<laughs> เพราะว่าของเขาหมดก่อนเนอะ
ก่อนพอดีเลย
ร้านเปิดทุกวันใช่ไหมครับหมายถึงว่าตลาดเปิดทานนี่มีทุกวัน
พี่ก็เปิดทุกวัน
อ๋อ อร่อยมาก
ร้อยยี่สิบ
ตามมานะครับทุกคนร้านยาใจนี่ อร่อยสุด หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงดูหม้อดูหม้อ
อร่อยอร่อย ถ้ามีเป็นร้อยก็จะกินร้อยเลยนะเนี่ยหมดแค่นี้ไง
<laughs> ดูในหม้อดิ หมดเกลี้ยง
<laughs> มาช้าไป
นี่เราเป็นลูกค้าเจ้าสุดท้ายยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับมารอลุ้นนะฮะว่าจะมีหมอกหรือเปล่านะครับแล้วก็บรรยากาศตอนเช้าพรุ่งนี้เราจะตื่นมาใส่บาตรกันนะครับทุกคน อ่าแล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนเช้าอีกทีนึงครับ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนไปแล้ว และที่พักของพวกเราสำหรับค่ำคืนนี้นะครับที่นี่คือบ้านสวนสมบูรณ์ ต้องบอกเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับว่าพวกเรามาพักกันฝั่งไทย ซึ่งตรงที่พักเนี่ยฮะห่างจากสะพานมอญประมาณห้าร้อยเมตรนะครับเราสามารถเดินไปก็ได้หรือจะนั่งรถสองแถวก็ได้ซึ่งเขามีให้บริการกันตลอดนะครับ
มีมองตรงนี้ด้วยนะ
มาถึงแล้ ว
สองศูนย์หนึ่ง
เลขที่ออกสองศูนย์หนึ่ง <laughs> แตะคีย์การ์ดเลยค่ะลูกแตะแตะตรงนี้ค่ะ ไปเร็ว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 กล้องมาเร็วๆกล้องมาเร็ว
อุ้ยหอมอ่ะ
มาเลยเดี๋ยวเรารีวิวห้องกันนะคะ วันนี้เราจอง ห้องแบบสองเตียงมานะคะห้องนี้เลยสำหรับครอบครัวนะคะจะมีแอร์ให้หนึ่งตัว แล้วก็มี เตียงนอนสองเตียงนะคะแล้วก็มี ผ้าขนหนูให้นะคะทั้งหมด สี่สี่มาสี่คนก็สี่ผืนอ่าโอเคมีแอร์มีที่นอนเนาะก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็มีทีวีให้นะคะมีทีวีแล้วก็มีกาน้ำร้อนค่ะกาน้ำร้อนแล้วก็มีกาแฟให้นะคะกาแฟแล้วก็แก้วกาแฟค่ะ แล้วก็มีน้ำให้สามขวดนะคะ มีแก้วให้
แล้วที่นี่เขาก็มี Wi-Fi ให้พวกเราด้วยนะครับทุกคน
ใช่มี Wi-Fi ด้วยนะคะ Wi-Fi คืออันนี้เลยนะคะอืมโอเคนะเฮ้ยมีตู้เย็นข้างล่างด้วยเฮ้ย มองมองไม่เห็นนะเป็นเหมือนใสๆอ่ะ เออ <laughs> ดีนะเนี่ย
เหมือนตู้ซ่อนตู้ซ่อน
อุ้ยเปิดยังไงเปิดไม่เป็นอีกอ่า
ตู้แห่งความลับ
ใช่หรือเราจะแบบแช่น้ำแล้วก็แช่ได้เลยเนาะเอาของอะไรมาแช่ได้เลย อ่าแล้วก็มีตู้เขาเรียกว่าอะไรโหลิ้นชักเก็บของค่ะ
นั่งได้แล้วก็เป็นลิ้นชักเก็บของได้เลยครับ
อืมมีลิ้นชักเก็บของนะคะ อ่าโอเค ห้องก็ถือว่ากว้างเนาะแล้วก็เขาจะปูเป็น เอส พี ซี นะคะตรงนี้ ข้างล่างนี่ ไฟหัวเตียงพ่อไฟหัวเตียงสามารถเปิดได้ทุกดวงเลยนะคะอุ้ย ไอเราก็คิดว่าเปิดอันเดียว อ่ะแล้วก็จะมีโต๊ะหัวเตียงให้ด้วยนะคะตรงนี้ ที่วางของอ่าแล้วก็จะมีเก้าอี้สำหรับนั่งทำงงทำงานนั่งเล่นได้เลยนะคะอ่าตรงนี้เลยนะคะโต๊ะ เก้าอี้สองตัว ไว้นั่งทำงานได้นะคะ อ่าโอเคไปเลยตรงนี้เดี๋ยวออกข้างนอกกันเลยเนาะ
ที่สำคัญ
เดี๋ยวดูวิว <laughs> ไม่รู้วิวอะไรมาค่ะ เปิดแล้วนะว้าว จะเป็นวิววิววิวสวนอะ
วิวระเบียง
วิวระเบียง อ๋อเปิดได้อันนี้ข้างกลางนี่คือเปิดไม่ได้
อ่า
โอ้
เพราะว่าเปิดได้นะตักไปปะ
วิมี
อ๋อ
มีเปิดได้สองข้าง
นี่ เปิดได้สองข้าง
เออ วิเจ๋งอยู่นะ ห้องพักโอ ห้องพักเจ๋งอยู่หุยระเบียงก็กว้างโอเค ที่สำคัญมาดูอันนี้ มีพัดลมให้ด้วย
ว้าว
เฮ้ย
เปิดเราได้หนึ่งตัว
มีพัดลมหนึ่งตัวนะคะแล้วก็
นี่จิบกาแฟ
ใช่ตอนเช้าเราจะได้วิว
นั่งกินข้าวเย็นๆเนาะ
นี่วิวกล้วยวิวต้นกล้วย อุ้ย วิวต้นกล้วยนะคะ ท่านฝั่งนู้นก็จะเป็นถนนที่เราจะไปสะพานมอญนะคะ ตัวอาที่พักนะคะห่างจากสะพานมอญก็ประมาณสักห้าร้อยเมตรได้นะคะแต่อันนี้จะไม่ได้ติดสะพานมอญนะคะแต่ว่า ใกล้สะพานมอญอือฮึ ดีอ่ะก็โอเคนะ
บอกเรื่องราคาที่พักหน่อยครับป้าเน็ต
อ่ะราคาที่พักนะคะเน็ตจองมากับอ่า ทริป ดอท คอม นะคะเน็ตจองมาในราคา สองพันกับเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะคะอืมพักสี่คนนะคะ แล้วก็ซื้ออาหารเช้าเพิ่มมาสองร้อยบาทค่ะอ่าเนาะแต่อ่าราคานี่อาจจะแบบว่าแล้วแล้วแล้วแต่ช่วงเวลานะคะ
High season low season แล้วแต่
ใช่ อ่ะ
ฤดูกาล
โอเคเดี๋ยวไปรีวิวห้องน้ำกันค่ะมาเลยอุ้ย
แต่ดูแล้วห้องห้อง
กว้างเนาะห้องกว้างแล้วก็ เนยว่าโอเคสำหรับเรานะอืม จริงๆแล้วอะ อ่า โอเคแล้วก็ ตัวนี้นะจะมีตู้ให้ด้วยนะคะตู้เอ่อแขวนเสื้อผ้า แล้วมาดูห้องน้ำกันเลยค่ะ อ่าเปิดไฟแล้วใช่ปะอ๋อเฮ้ย อุ้ย อุ้ยไม่ขี้เหร่นะเธอ โอ้ยดีนะ สะอาดสะอ้านเลยอะค่ะอุ้ยสวยอะมีแล้วที่สำคัญมี shower ด้วยนะคะ
Rain shower
อ่า มี rain shower ให้ แล้วก็มีสบู่ให้ค่ะ แล้วก็มีเอ่อหมวก หมวกคลุมผม
ดีจังเลย
ใช่ค่ะสามอัน แล้วก็มี เอ่อแชมพูให้ด้วยนะคะ แชมพูแล้วก็สบู่ มีถังขยะให้ด้วยค่ะ พ่อป๊อป ไดร์เป่าผมที่แม่เนชอบ <laughs> นี่ ไดร์เป่าผมแล้วห้องน้ำสะอาดนะคะทุกคน แล้วก็ห้องน้ำกว้างเนาะ
ใช่ว่า
อ่ะ แล้วก็มีแบบว่าพัดลมดูดอากาศให้ด้วย ถือว่าโอเคเลย อันนี้คือ ใครที่มองหาที่พักอยู่อย่าลืมนะคะ บ้านสวนสมบูรณ์ถือว่าตอบโจทย์พวกเรานะคะสำหรับสี่คนเนาะสามารถจองมาได้นะคะ เออโอเคเลยอ่ะ ถือว่า work อยู่ ห้องสะอาด วันนี้เราจะมาเป็น ชาวมอญหนึ่งวัน
ชามอนจ๋า
<laughs> รถมาค่ะหลบนิดนึง เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปใส่บาตรกันฝั่งมอญฝั่งนู้นนะคะ
วันนี้คนมอญเยอะมาก
ฝั่งนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ บรรยากาศยามเช้าของวันที่สองของเราเราจะไปใส่บาตรกันนะคะ รู้สึกแบบสดใสสดชื่นจังเลยเนาะวันนี้
ใช่
รู้สึกแบบโอ้ แบบ ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศตอนเช้าดีมาก
ใช่ใช่บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะไปเลย นี่
นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าบนสะพานมอญนะครับ
ใช่ไหมคะพี่แล้วแต่ลูกพี่จะให้ค่ะ ไอ้ลูกคู่กับผู้หนูได้นะคะพี่แล้วแต่ผู้
เดี๋ยวเราจะไปหาอาหารเช้าทานกันตอนเช้านะคะทุกคน เดี๋ยวไปเลือกร้านกันว่าเราจะกินร้านไหนกันมันมีหลายร้านเนาะแต่ว่าก็ดีทุกร้านเลยอะค่ะ น่ากินนะ ก็จะมีข้างบนก็จะเป็นโจ๊กร้านโจ๊กดั้งเดิมนะคะ ตรงฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นเอ่อ โจ๊กนั่งยอง
และจุดบริเวณที่พวกเราอยู่กันตอนนี้นะครับ นี่คือฝั่งของพี่น้องชาวมอญนะฮะที่พวกเรามาใส่บาตรกันตอนเช้าครับ หลังจากนี้เราก็จะเดินหาอาหารเช้ากินกันนะครับ ทุกคน แล้วก็บริเวณนี้สองข้างทางนะครับ ก็จะมีทั้งร้านเสื้อผ้า ร้านของฝากนะครับ แล้วก็ร้านขนมนะฮะเพื่อให้พวกเราได้ซื้อของฝากกลับกรุงเทพกันนะครับ เดี๋ยวพวกเรามานั่งกินข้าวกันที่ร้านป้าหยินนะครับ เช้านี้
ไม่รู้ว่ามีที่นั่งหรือเปล่า เพราะว่าคนเยอะเนี่ยนะ น้ำดื่มสะอาดว่ะ
เดี๋ยวเรามาลองขนมจีนหยวกกล้วยกันนะครับทุกคน หรือภาษามอญเขาเรียกว่าขนมจื้น
อืม ของเนยได้สั่งแกงฮังเลมา
อืม
ก็คือเราเดี๋ยวเราชิม เดี๋ยว
หยวกกล้วยนิ่มๆเนาะแล้วก็ หอม
ระหว่างทางที่เรารอเรือกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานไม้อันเล็กๆไปค่ะ นี่เราเดินมาตรงข้างล่างเนี้ยก็จะเห็นขาสะพาน สะพานอุตมานุสรณ์
สะพานมอญนี่เอง
อ่าสะพานไม้เนี่ย อืม โอเค อืมโอเคนะ อยากรู้หาปลาเหรอ
ตกปลาเหรอครับ อ๋อ
ได้ยังคะเนี่ย
กี่ตัว
โอ้ ว่าอยู่พากันนั่งทำอะไร
อ๋อ
นั่งตกปลาค่ะ ได้ปลาเล็กปลาใหญ่เงี้ยค่ะ
<laughs> โอ้
ขอยกดูได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้พี่เขาตกปลาได้ปลาเยอะเลยอ่ะอันนี้นั่งกี่ชั่วโมงแล้วคะเนี่ย
อ๋อมาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
มาตั้งแต่เช้าโอ้ หืม นี่แหละเนาะ
วิถีชาวบ้านอ่ะ
วิถีชาวบ้านน่ารักมากๆเลย ไปค่ะเดี๋ยวเรา ขอบคุณนะคะ นี่เรือของเราน่าจะเป็นเรือคุณลุงคือจริงๆแล้วอ่ะ ราคาก็แล้วแต่เราจะตกลงกับทางทางคนเรือนะคะแต่แต่เมื่อกี้อ่ะคุยมาราคาสี่ร้อยบาทนะคะก็ให้ก็ให้ไปเลยปกติ
สี่ร้อยบาทนี้ไปกี่วัด
ไปสามวัดสี่ร้อยบาทนี่คือเราไปสามวัดกันนะคะอืม คุณลุงใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเค
ได้เลยครับหนู
หนูขึ้นแล้วนะคะ
ขึ้นได้เลย
โอเคขอบคุณค่ะ
พนักสาว
ตรงนี้เมื่อก่อนนะครับ จากปากของชาวบ้านที่เล่าให้ฟังนะฮะเมื่อก่อนเป็นหมู่บ้านของชาวสังขละบุรี ก่อนจะมีการสร้างเขื่อนวชิราลงกรณ์หรือเขื่อนเขาแหลม ซึ่งหมู่บ้านตรงนี้เป็นส่วนพื้นที่ของการกักเก็บน้ำ หลังจากนั้นได้มีการปล่อยน้ำลงมาครับ และพวกบ้านวัดโรงเรียนต่างๆ จึงถูกจมใต้น้ำณบริเวณตรงนี้ และจุดนี้ครับเคยเป็นกุฏิของหลวงพ่ออุตตมะ วัดวังวิเวการาม
จุดเช็คอินสุดท้ายนะคะในทริปนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาคาเฟ่นะคะ คาเฟ่นี้นะคะ มีชื่อว่าเฟย่าคาเฟ่นะคะ อ่าสถานที่ตรงคาเฟ่เนี้ยจะอยู่ตรงหน้าสะพานแดงนะคะ
อ๋อ
อืมจะเป็นสะพานแดงใช่ติดสะพานแดงเลยนะคะ
ติดเลย
แล้วเราจะสามารถเดินเดินขึ้นไปตรงบนเนินเขานิดนึงเนาะ
นี่สะพานแดงอยู่ขวามือนะครับทุกคน นี่เลย
ใช่ สะพานแดงก็จะอยู่ฝั่งนี้เลยนะคะ คาเฟ่ก็จะอยู่ฝั่งนี้เลย
ไป
ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเดี๋ยวไปสั่ง กาแฟ
แล้วถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Pop Net Story ด้วยนะครับ
แล้วพวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันค่ะ
คลิปนี้ไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย